มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชา
ผู้หญิงคนนี้
เออ
ประสบความสำเร็จสมมติ top model ของประเทศไทยจะต้องมีชื่อโยยศวดีหัสดีวิจิตร
ค่ะ อืม
วันหนึ่งอายุของนางใกล้ๆจะเลข 4นางบอกฉันจะกลับมาเด็ก
เออ
อืม
ฉันจะกลับมามีแรงมากกว่าตอน20 30ซึ่งมันเอาทาง
ใช่ค่ะ
physical
มันก็ค่อนข้างยาก
มันยาก
ไม่ใช่อะเนาะเออ
เพราะว่าตามหลักธรรมชาติของเราคือ40คือเริ่มเสื่อมถอย
เราต้องเริ่มถอยหลังลงมันไม่สามารถที่
ในทุกๆเรื่อง
ถูก
มันจะแบบ เดินหน้าหรือว่าทำให้เราแบบว่าหุยดูสาวขึ้นสวยขึ้น
ใช่
มันยากแต่คราวนี้คือสิ่งที่คิดก็คือว่าทำยังไงที่สร้างไฟให้ตัวเองมากกว่า
เออ
บางครั้งคนเราที่เราดูแบบเฮ้ยเราดูแก่เราดูหม่นหมองเราดูแบบว่าร่วงโรยเนี่ยเพราะไฟในตัวมันหมดนะอย่างแรกเลยพอไฟหมดมันไม่มีอารมณ์อยากทำอะไรทั้งสิ้นเราก็เริ่มปล่อยตัวเองปล่อยตัวเองไปวันๆหนึ่งให้เวลาผ่านไปแต่พอมันมีไฟในตัวเองมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาแล้วเนี่ยวันนี้ฉันมีแผนที่ต้องทำอันนี้ฉันต้องไปอย่างนี้คือเราจะรู้สึกว่าสนุกและตื่นเต้นกับชีวิต
เออ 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 เออ
เริ่มจากชีวิตอยากจะเอาชนะสังขาร
อืม
ค่ะ
รู้จักสังขารใช่ไหมคะกิ๊ก
เออค่ะค่ะ
อืม
สุวัจนี
เข้าใจค่ะ
สังขารของเรา
อ่ะฮะ
อืม
อยากจะเอาชนะสังขารด้วยการที่แบบเอาเราเว้ยมาราธอน
ค่ะ
มาเปลี่ยนชีวิตยังไง
เออ
อย่างแรกเลยเราต้องมีวินัยกับตัวเอง
อืม
เราไม่สามารถนำร่างปกติของเราในที่เราใช้ชีวิตอยู่มาเป็น 10-20 ปีแล้วลงไปซ้อมวิ่ง42กิโลได้ถ้าเราไม่มี
เออ
ก็ใช่อะสิ
วินัย
อืม
เราต้องเริ่มสร้างว่าวันนี้ เราตื่นตี 4ตี 5เพื่ออะไร สัปดาห์หนึ่งเราจะต้องวิ่งให้ได้40กิโลเพื่ออะไร
ไม่แสดงว่าคุณตื่นทุกวันนี่คือตีสี่ตีห้าเหรอ
ตี 4 ตี 5ทุกวันค่ะในช่วงที่พยายามจะแบบว่าให้ร่างกายมันปรับ
อืม
จากแบบเป็นคนที่ตื่น 11 โมงเที่ยง
โอ้
นอนตี 2ตี 3ต้องมานอน 3 ทุ่มแล้วตื่นตี 4ให้ได้อันนั้นคือสิ่งที่ยากที่สุดของ step แรกที่เรา
จริง
โอ้ยมดดำจะทำได้เหรออย่างนี้ไม่ได้ยากนะ
ต้องทำ เพราะเป็นคน นอนดึกมาก
ฉันถึงภูมิใจมาก
ตัดไปเลยค่ะไม่เคยดูทีวีพอ 3 ทุ่มปุ๊บปิดทีวีอยู่บนเตียงแล้วก็อ่านหนังสือนิดนึงแล้วก็ปิดไฟนอน
3 ทุ่มนี่คือหลับไหมหรือว่าเริ่ม
3 ทุ่มขึ้นเตียงค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเกิน 4ทุ่มตี
จากเมื่อก่อนนี้คือไงรู้ไหม
2ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ตี 2ยังเต้นกันอยู่เลย
ไม่แล้วมันทำไมถึงปรับได้ขนาดนั้นเพราะว่าจากตีสองไปเป็น3
ใช่ เรามีใจที่แบบว่าเราอยากทำให้สำเร็จใช้เวลาประมาณเป็นเดือนนะคะกว่าจะเริ่มแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบโหยหาการนอนกลางวันน่ะเพราะบางครั้งตื่นเช้ามากเราจะต้องแบบรู้สึกเพลียตอนกลางวันแต่พอผ่านไปประมาณเดือนกว่าร่างกายก็ปรับเดี๋ยวก็
ทุ่มอ่ะ เออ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 
อ๋อเหรอ
สามารถทำได้
ร่างกายมนุษย์ทุกคนปรับได้ถ้าจะทำ
จริงๆเราปรับได้ทุกอย่างเราทำได้ทุกอย่างแต่ว่าเราไปตั้งกลไกให้กับตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกอันนี้ฉันทำไม่ได้เพราะโยพยายามเก็บ
เหรอ
step คำว่าทำไม่ได้เนี่ยหลายอย่างมากแล้วมันกลับกลายเป็นโยทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโยทำได้ทุกคนในโลกนี้ก็ทำได้
ทุกครั้งที่เจ็บทุกครั้งที่ปวด
อืม
ทุกครั้งที่สัญญาณของสังขารเรา
อืม
ถ้าเป็นพวกเราบางทีอาจจะหยุด
เออ
แต่โยบอกไม่ใช่อันนั้นคือจุด step ที่โยจะต้อง
ก้าว
ก้าวข้าม
ใช่
ข้ามผ่านให้ได้
ครั้งหนึ่งวิ่งเยอะ
ค่ะ
ตะคริวกินขา
เออ
ค่ะ
ตะคริวกินขา
ร้องไห้ร้องไห้ไปตลอดเป็นมาราธอนครั้งที่2ที่เบอร์ลินค่ะ
เออ ทำไมถึงต้องทุ่มเทขนาดนั้น
สนามนี้คือจริงๆตั้งใจมากเพราะว่าจากสนามแรกที่โตเกียวมาเนี่ยคือสถิติเนี่ยมันยังไม่ดีแล้วก็ซ้อมมาอย่างหนักประมาณ7เดือนแล้วก็มั่นใจมากว่าที่เบอร์ลินน่าจะทำได้ดีด้วยร่างกายที่มันฟิต
อืม
แต่พอไปถึงอากาศมันเปลี่ยนคือจากอากาศที่มันควรจะต้องเป็นแบบอุ่นๆร้อนๆนิดนึงนะมันกลับหนาวเย็นและมีฝนตก
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าปรับตัวไม่ทันก่อนแข่งก็เป็นไข้ แต่วันแข่งก็คิดว่าไม่เป็นไรยังไงก็ต้องไหว
อืม
อืม
พอลงแข่งไปก็วิ่งก็คือวิ่งตามที่ซ้อมมา ไปจนถึงประมาณ38กิโลค่ะแล้วก็ตะคริวกินหนักมากจนถึงขนาดแบบ ไม่สามารถจะแบบ ลุกขึ้นยืนแล้วก็ก้าวขาได้อะ
อืม
คือลงไปนั่งที่พื้นแล้วก็แบบนวดนวดนั่งร้องไห้แล้วในขณะที่ทุกคนก็วิ่งผ่านไปเราก็นั่งมองนาฬิกามันอีกแค่แบบ3โลนิดๆเองอะ3โลนิดๆเองเราก็เลยคิดว่า สู้ดีกว่า
อืม
เราจะไม่ยอมแพ้ทำยังไงก็ได้คือต้องสู้ก็พยายามลุกขึ้นเดินเดินไปมันก็เคยเป็นไหมว่า
อืม
ตอนเวลาเราหลับอะเคยเป็นตะคริวตอนหลับไหมคะ
อืม เออเป็น
ที่มันจะมากินขาเราแล้วเราก็แบบลุกแบบลุกขึ้นมาร้อง
เดินตึงๆเออถูก มันแข็งเลยเนาะ
มันคืออาการนั้นแต่มันหนักกว่านั้นประมาณ10เท่า
อุ้ย
หนักกว่านั้น10เท่าแต่เรายังคงต้องเดินยังเดินและเดินและเดินอย่างเงี้ยไปตลอดจนมันเริ่มคลายตัวก็2กิโลสุดท้ายเนี่ยมองเห็นแบบเห็นทางเข้าแล้วตัดสินใจวิ่งแบบวิ่งไม่คิดชีวิตเลยอะคือลืมความปวดแล้วก็ร้องไห้แบบร้อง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 จนเข้าเส้นชัยอะค่ะคืองานนั้นเป็นงานที่รู้สึกว่าแบบโหมันหนักหนาสำหรับคำว่าแบบมนุษย์ที่มันจะทนได้จริง
แต่เราชนะตัวเอง
เออ
ๆชนะตัวเองถือธงชาติไทยเข้าเส้นชัยได้
อย่างนี้แสดงว่าเรียกตัวเองได้ว่าเป็นนักกีฬาหรือยังเป็นแบบนักกีฬาที่แบบมืออาชีพ
<laughs> นักกีฬาค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็ คือทุกวันนี้เวลาออกงานเรารับงานนะสมัยก่อนแบบคนจะเรียกว่าแนะนำว่าโยโย่สบีเป็น
อืม
อืม
นางแบบ
เออ
นักแสดงเดี๋ยวนี้คือเวลาเราขึ้นเวทีเขาจะเรียกว่าเป็นนักกีฬาซึ่งก็จะรู้สึกภูมิใจว่าเอ้ยเราไม่ต้องเรียกตัวเราเองนะ
อืม
เราทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็นได้หรือยังอันนั้นคือสำคัญกว่า
การวิ่งมาราธอนบางทีอาจจะแค่รักษาระยะเวลาเพื่อเราจะชนะ
อืมอืม
แต่เขาบอกทุกวินาทีของโยกลับกลายเป็นทุกวินาทีที่มีค่า
มีค่ามาก
และมีค่าต่อทุกคนรอบตัวเราด้วยคือยังไงกับการวิ่งเนี่ยนะทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่
อืม
วินาทีมีค่า
อย่างแรกเลยเนี่ยตั้งแต่โยมาเป็นนักกีฬาโยได้กำลังใจจากครอบครัวมากขึ้นแล้วทุกคนก็เริ่มมองเห็นโยในอีกมุมนึงเขาไม่คิดว่าโยจะทุ่มเทไม่คิดว่าโยจะสามารถเป็นคนที่แบบเปลี่ยนตัวเองได้เยอะขนาดนี้
เออ อืม อืม อืม
เวลาโยแข่งในสนามโยมีพี่สาวมาให้กำลังใจ
อืม
เขาจะคอยเชียร์โยอยู่ทุกจุดอะค่ะเช่นไม่ว่าจะโค้งไหน5โล10โลเอก็จะไปอยู่ตรงนั้นทุกๆรอบโยก็เลยมีความรู้สึกว่าเวลาเราแข่งขันเราไม่ได้แข่งเพื่อเอาชนะตัวเราเองอย่างเดียวนะ
อืม อืม อืม
แต่เราเป็นการแข่งขันเพื่อให้กำลังใจคนรอบข้างเรา
ค่ะ
เพราะเขาก็เหมือนกับมีใจไปกับเราด้วยการแข่งกีฬาของโยคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคน
ตัวแม่ความสดใสสเวตซิกชีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่า
เอาเริ่มคนนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พราว Sweat 16 ค่ะ
พราว
สวัสดีค่ะ นิ้ง Sweat 16 ค่ะ
นิ้ง
สวัสดีค่ะ ม่านมุก Sweat 16 ค่ะ
ม่านมุก
สวัสดีค่ะ พิมพ์ Sweat 16 ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ Sweat 16 ค่ะ
อ๋อต้องทำอย่างนี้อ๋อเหรอในลองหนิงหนิงหนิงทำสิคะ
สวัสดีค่ะหนิง Sweat 16 ค่ะ ยังได้อยู่ปะ
ได้ค่ะ
น่ารักมากด้วย
อยากเห็นพี่มดดำ
อ๋อพี่
น้องเขามาทั้งทีใครมาเธอก็ไม่ให้เกียรติ
อย่างเงี้ยเหรอ
เด็กๆลูกๆอ่ะ
ฮัลโหลมดดำ Sweat 16 อย่างเงี้ยมันไม่ได้
ไม่
ต้องมีมือด้วย
มันต้องมีท่าก่อน
อ่ะ
เร็วๆตัด
5 4 3 2
มดดำ Sweat 16 จะไปอยู่ Sweat 16 เนี่ยเอาจริงๆเขาต้องวัดความสามารถเขาต้องวัดอะไรกันยังไงลูก
จริงๆก็มีเรื่องของการร้องการเต้นนะคะแล้วก็การพูดแล้วก็การแสดงด้วยแล้วก็มีอาจารย์จากญี่ปุ่นเนี่ยเขาบินมาสอนเราถึงที่ประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็พวกเราเองเนี่ยก็มีความสามารถพิเศษต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
เอาจริงเหรอและความสามารถพิเศษมีอะไรบ้างเอาอย่างนี้มัมทำได้หมดทุกอย่างเลย เชื่อไหมว่าพิธีกรที่นี่ทำได้หมด ฉันบอกเลย
Except me
ทำไม
เชื่อทำได้
แล้วทำอะไรบ้างอะคะน้องนิ้งลองดูซิความสามารถพิเศษคืออะไร
ของนิ้งจะเป็นการชกมวยค่ะ
ชกมวย
นี่นางชอบ
ยินดีต้อนรับพงศิธามาได้นะ
นี่กับพงศิธา
พี่มดเธอนี่สามารถมี2อันแล้วที่จะเข้าวงเขาได้นะ
ให้เขาโชว์ก่อนว่าชกมวยยังไงถึงเป็นความสามารถพิเศษ
ไปชกมวยกับพี่มดหน่อย
มา
มา
มายกที่หนึ่ง
ไป สองด้วยสองด้วย
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
จระเข้ฟาดหางด้วยออกไม่ได้กระโปรง
ไม่ได้กระโปรง
ไม่อยากจะ
มันได้อะไรจากการชกมวย
ความแข็งแรงค่ะเพราะว่าตอนหนูเข้าวงใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะเรียกหนูว่าใบไม้ค่ะเพราะว่าจะอ่อนปกเปียกไม่มีแรงค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงนะให้เราแข็งแรงขึ้นก็เลยคิดว่าชกมวยมันน่าจะช่วยแล้วมันก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
นี่วันหลังไปชกที่เพียบที่ไหนนะ
คงสิทธา
เปิดคอร์สให้เรียนฟรีเลย
เดี๋ยวหนูไปเรียนเลยค่ะ
คนต่อไปม่านมุก
ก็ปกติแล้วจะพากย์เสียงพวกตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นโนบิตะในโดราเอมอนนะคะ
ไหนขอโดราเอมอนที่เสียงเป็นยังไง
เน่โดราเอมอนค่ะหนูพากย์เสียงไปพี่มดดำได้นะคะ
พี่มดดำ
นี่เมื่อไหร่จะ
5 4 3 2 2ต้องเสียงแบบ
ไม่ได้มีแค่พากย์เสียงนะความสามารถพิเศษเขายังมีอีก
มีอะไร
คือ
ละครใบ้ค่ะ
หายังไง
ก็เดี๋ยวม่านมุกนะคะจะเป่าลูกโป่งนะคะแล้วเดี๋ยวจะโยนให้กับพี่ๆนะคะพี่ๆก็ต้องรับของม่านมุกด้วยนะคะ
โอเค
โอเค
อย่างเงี้ยต้องรับอย่างนี้
คุณเดียค่ะ คืนเขาได้คืนเขา
เดี๋ยวให้พวกเรา
โอ้ ปาใส่หน้ามดดำ
ไปเรียนมาจากไหนคะ
บ้านมุกจบการแสดงของมสวมาค่ะใช่เรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วก็มีโอกาสได้ เรียนในการพากย์เสียงแล้วก็ละครใบ้ด้วยค่ะใช่
อ่ะคนต่อไปมดดำ
เป็นยังไงบ้างความสามารถพิเศษของหนูคือ
ดื่มน้ำเร็วค่ะ
ดื่มน้ำเร็ว
ทำไมหนูกล้าตอบพี่อย่างนี้ลูก
ทำไมเป็นความสามารถพิเศษตรงไหน
ฉันว่าเราอาจจะใจเร็วไปหน่อยป่ะแค่ดื่มน้ำไม่ใช่ฉันว่าต้องมีมากกว่านั้นยังไงคะ
ขวดหนึ่งภายใน15 วินาทีค่ะ
โอ้
เกินทันเหรอ
15 วิเหรอหมดขวดเลยเหรอ
เอางี้แล้วกันในเมื่อเธอบอกว่าถ้าตอบแบบนี้นะแข่งมดดำเดี๋ยวนี้ก่อนหนิงจับเวลานะมดดำอย่าโกงนะ1 5 4 3 2ไป
เอาแล้ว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 
ไม่
อุตส่าห์มั่นใจ
เฮ้ยเธอตั้งแต่เธอทำรายการตัวแม่มาแล้วเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอมีความสามารถ จริงๆเธอควรที่จะเข้าไปอยู่กับวงน้องเขา เอาอย่างนี้ด่ะทั้งหมดเนี่ยพี่มดทำได้หมดเดี๋ยวถามคนสุดท้ายดูพี่มดเขาจะมีศักยภาพเข้าวงไหม
พี่มดดำทำได้ทุกคนแล้วใช่ไหมเอ็มมีสิ่งหนึ่งที่พี่มดดำทำไม่ได้แน่นอน
คือ
1,000,000% พ่นน้ำผ่านฟันค่ะพ่นน้ำผ่านฟันค่ะ เอ็มมั่นใจมากในสิ่งนี้
แต่คนที่เปิ่นที่สุดในวงนี่ทางนี้เลยได้ข่าวว่า
โอ้โหนี่เราเนี่ยนะ
เราเนี่ย
ชอบเดินเข้าห้องน้ำผู้ชายเดินผิด
เหมือนพี่มดเลย
เอาอีนี่ก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำผู้หญิงเหรอ
ไปทำอะไร
นี่เธอมีความสามารถเข้าวงเขาได้จริงอะเอฟเผยยังไงลูก
อ๋อจริง ๆ แล้วไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ เราก็แบบเด็กสมัยนี้ก้มหน้าก้มตา แล้วพอเดินเข้าไปก็เห็นเขาหันหลังให้ เราก็สบตากันพยักหน้าให้กันแล้วเอกก็เดินออกมา
อันนี้คือตั้งใจเข้าไปหรือเปล่า
โอ้โหเอกเป็นไอดอลตั้งใจสิคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
นี่พี่มดดำเป็นไอดอลเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิดชา